สวัสดีค่ะ ปูเป้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป้พามาชมรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ กับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี โฉมนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ บอกเลยนะว่าสภาพรถสวยมากๆนะคะ ลูกค้าค่ะ เรามาดูกันที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาเป็นโครเมียมสองเส้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เส้นบนลากยาวไปจนถึงชุดโคมไฟนะคะ ได้ไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟนะคะ แล้วก็เพิ่มมาในส่วนของไฟ แอล อี ดี สี่ดวงแบบนี้นะคะ มีไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้นะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้าคันนี้โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เป็นสีขาวเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ในส่วนของราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สีขาวสวยๆนะคะ อันนี้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็ก two-tone นะคะ ยางมิชลินนะได้เป็นยางมิชลินนะคะ แล้วก็ยางปีใหม่เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบ นะคะ ยางใหม่เลยนะคะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ ลูกค้าได้เป็นแม็กสิบ แม็กขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ ซุ้มล้อเดิมนะ ซุ้มล้อเดิมมีเม็ดสีติดอยู่นะคะ โช้คเดิม เม็ดอาร์ตสวยๆนะคะ เครื่อง Duo วี วี ที ไอ สีขาวเดิมทั้งคันไม่มีประวัติกลับสีรถนะคะ ไฟเลี้ยวติดมาด้านข้างนะคะ กับกระจกมองข้างมองกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีคิ้วกันสาดให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เปิดประตูนะคะจะมีโครเมียมนะคะ สีเงินเล็กๆนะคะ คาดไว้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะได้แม็กสวยๆนะคะ ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ คันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยมาถึง สี่ จุดนะคะ มีไฟทับทิมให้ด้วยนะคะ คิ้วด้านท้ายเป็นโครเมียมนะคะ เส้นเล็กๆนะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ สวยมากๆ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ สภาพรถภายนอกนะคะ ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียว รถเดิมไม่มีประวัติตัดต่อเครื่องยนต์นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยางใหม่นะยางมิชลินใหม่ๆทั้งสี่เส้นนะคะ แม็กไม่เห็นร่องรอยเลยนะคะ แม็กแทบจะไม่มีรอยเลยนะคะ ยังไม่เห็นรอยเลยนะคะ ได้ยางใหม่แม็กใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้น เรามาดูที่ภายในนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีดำนะคะ ก็ค่อนข้างดูแลง่ายนะคะ สภาพเบาะโอเคนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยยับเลยนะคะ สภาพเบาะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำดูแลง่าย ๆนะคะ น็อตยึดซอกประตูเดิมนะคะน็อตยึดเดิมๆเลย แผงประตูนะคะจะตกแต่งด้วยโครเมียมสีเงินด้วยนะคะที่พักแขนเป็นหนังนะคะ นิ่มๆนะคะ ไม่เจ็บข้อศอกนะ อันนี้ scuff plate เป็นโลโก้โคโรล่านะคะ น็อตยึดด้านซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยไขนะคะ คันนี้รถเดิมมากๆนะคะ คอนโซลด้านหน้ามีช่องเก็บของนะคะหนึ่งช่องไว้ด้านหน้านะคะ มีคู่มือการใช้งานนะคะ เป็นรถมือเดียว คอนโซลด้านหน้าเดิมๆนะคะ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะคะ สีเงิน นะคะ มีหน้าจอเป็นแบบทัชนะคะ แอร์ปรับมือหมุน แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ มีช่องต่อสายไฟนะคะ ปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ตรงนี้ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้ก็ได้แอร์แบ็กถึงเจ็ดใบนะลูกค้าจ๋า ได้แอร์แบ็กเจ็ดใบกันเลย ในส่วนของม่านบังแดดนะคะ มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาดูที่ฝั่งคนขับนะคะ ดูที่เลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ ไมล์เดิมจากโรงงานนะคะ ไมล์เดิมเลยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ ไมล์เดิมๆไม่มีประวัติการกอไมล์นะคะ พวงมาลัย multifunction มีปุ่มควบคุมนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ด้านข้างจะเป็นปุ่มพับกระจกไฟฟ้า คันนี้เป็นติดแก๊ส แอล พี จี เพิ่มมานะคะ จากเจ้าของเดิมนะคะ ติดแก๊ส แอล พี จี เพิ่มมานะคะ แล้วก็ ด้านแผงประตูฝั่งคนขับนะคะ เป็นปรับออโต้ระบบ central lock นะคะ ระบบ central lock สวยๆเลยลูกค้าจ๋าน็อตยึดซอกประตูเดิมๆนะคะน็อตยึดเดิมๆรถเดิมนะคะ สภาพคันนี้รถเดิมๆนะคะ เป็นรถเบนซินนะคะ แล้วก็ติดแก๊ส แอล พี จี มาดูสภาพด้านหลังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ มองไปสภาพยังสวยๆอยู่นะคะสำหรับเครื่อง พันแปด คันนี้นะคะ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ มาดูที่ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ตามที่เป้บอกนะคะว่าคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี เพิ่มมานะคะ สภาพรถสวยๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีขยับนะคะ รถไม่มีประวัติการชนหรือว่าจมน้ำมานะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่ชัดเจนแบบนี้นะคะ เรียงกันสวยๆเลยนะคะ เป็นแก๊ส แอล พี จี นะคะ แก๊สโดนัทแบบนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ มองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ หรือว่าใช้ได้ทั้งสองระบบนะคะ ทั้งแก๊สแล้วก็ แอล พี จี เป้แนะนำเป็น Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ save ค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะ มาดูที่ห้องเครื่องคันนี้นะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ Dual วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียงนะคะ สิบหก วาล์วนะคะคานหน้าเดิมๆนะลูกค้าจ๋าคานหน้าตรงไม่โค้งไม่งอไม่มีประวัติชนจากด้านหน้านะคะ เครื่องยนต์ไม่เสียหายไม่สึกหรอ นะมีเม็ดสีติดอยู่นะคะ เม็ดสีติดอยู่ชัดเจนมากๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตคมๆนะคะ ชัดเจนแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงไม่เคยถอด ฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะคะ ไม่มีจุดที่น้ำมันไหลเยิ้ม นะคะ เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆนะคะน็อตเดิมไม่ขยับเลย นะคะ มีสติกเกอร์มอกนะคะ รับประกันติดอยู่นะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป้ย้ำอีกครั้งนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ ในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ เป็นรถติดแก๊ส แอล พี จี นะคะ พร้อมกับเบนซินนะคะ ใช้ได้สองระบบนะคะ ช่วยประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ก่อนจากกันนะคะ เป้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆเข้าใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ